เอฟ ซี แฟนคลับครับวันนี้กลับมา
เชิญช้างใหญ่ครับแล้วพาไปเที่ยวกับแขกรับเชิญ
ครับ มาร่วมอำนวยความสะดวกในการถ่ายทำรายการ
เป็นเจ้าถิ่น เป็นนักกีฬาที่สร้างให้มวยไทยระดับนานาทั่วโลก
อารักอาราวนะครับ ซึ่ง ออกอากาศนะครับทางสถานีโทรทัศน์ThaiPbs นะครับ
มากครับที่เขามา
ครับรายการอารักอาราวนะครับ โดยพี่ๆของเรา
ครับ สวัสดีครับสวัสดีครับเฮ้ยเฮ้ยบัวขาวมาไม่ให้ต้องไม่ให้เสียงเลย
ไม่ใช่อยากเข้าแล้ว
อยากเข้าเลยใช่ไหม
อยากเข้าแล้ว
บัวขาวสวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
เนี่ยครับมาถ่ายทำตรง
สวัสดีครับ ขออนุญาตเว้นเว้นระยะห่างแล้วก็
จุด แหล่งท่องเที่ยวของจังหวัดสุรินทร์นะครับ นี่เขาเรียกว่าเป็น
เดี๋ยวจะได้ไม่เห็นหน้ากัน
อนุสาวรีย์พระยาสุรินทร์ภักดีศรีณรงค์จางหวางนะครับซึ่ง
พี่บัวขาวครับผมคุณมากๆที่ตอบรับครับ
เป็น จุดที่เรียกได้ว่าเป็น อนุสาวรีย์ของเจ้าเมืองสุรินทร์คนแรกนะครับคุณผู้ชมครับเนี่ย
สวัสดีครับมากที่ตอบรับครับอารักเรานะครับ
ครับผมโอ้เยี่ยมเลยครับที่ได้มาเยี่ยมเยียนจังหวัดสุรินทร์นะครับ
วันนี้ มีคุณบัวขาวนะครับบัญชาเมฆ
บัวขาวเลยครับผม
นะครับชาวสุรินทร์นะครับ
เกิดที่นี่เลยครับเป็นคนสวย
คนสวยแปลว่า
จุงกะแซมไซบองโอนทุกคนครับผม
แท้
แปลว่าอะไร
แปลว่าสวัสดีพี่น้องทุกคนครับ
ๆเอ่อ
โอ้ ก็ได้วันนี้มีพี่พี่บัวขาววันนี้พี่บัวขาวมาเป็นทั้งแขกรับเชิญแล้วก็มาเป็นไกด์ทัวร์ด้วยนะครับ
ครับเยี่ยมเลยครับครับ
แต่ว่าอีกหนึ่งท่านนะครับก่อนที่เราจะเชิญเขาทาง
ไม่ได้เลยไม่เชิญคุณไม่ได้เลย
นะครับ ไม่ได้ครับมาถึงต้อง ต้องเชิญ
ต้องท่านเลยครับ
ให้เกียรติมากๆครับผมขอเชิญครับ
ว่า
แล้วก็ยังมีท่านผู้ว่าราชการจังหวัดสุรินทร์นะครับเป็น
มา
แขกรับเชิญนะครับคุณสุวพงศ์
ครั้งแรกครับ ว่าเราจะต้อนรับนะครับ และทำอะไรก่อนครับ ก็เพื่อคนนักท่องเที่ยวเข้ามา ครับ ก็ให้
ก็เป็นการนำเสนอเรื่องราว กิจกรรมทางการท่องเที่ยวของจังหวัดสุรินทร์นะครับ
ขอพรขอให้ เดินทางก็ปลอดภัย ลูกหลานได้มีความโชคดีครับ ว่ามากๆครับ ครับแล้วก็ให้ทุกคนลูกหลานครับ ครับ
งามมากเลยนะครับ แสงตอนช่วงสักประมาณ สิบแปดนาฬิกาตอนนี้ สวยงามมากเลยครับคุณผู้ชม นี่ครับทีมงานก็ ทีมงานก็กำลังเข้าไปนะ สวยงามครับ ถ้าหากว่าผ่านมาทางเมืองสุรินทร์ก็ได้มากราบไหว้ขอพรสักการะ องค์พระยาสุรินทร์ภักดีนะครับ ก็ถือว่าเป็นสิริมงคลให้กับ ชีวิตแล้วนะครับคุณผู้ชม วันนี้พี่เป้อารักษ์ควงคู่มากับพี่ บัวขาวนะครับ บัวขาวบัญชาเมฆแล้วก็ท่านผู้ว่าสุรินทร์นะครับ แสงสวยมากครับคุณผู้ชม ครับก็ฝากติดตามด้วยนะครับ ช่องโตโต้โสนแย้มแล้วก็ฝากติดตามรายการพี่เป้นะครับอารักอาราวทาง ThaiPbs ด้วยนะครับ ตอนนี้ก็กำลังถ่ายทำนะครับ ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ